วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้จัดโครงการวิพิธทัศนาบรมราชจักรี นฤบดีมหาวชิราลงกรณ์ จัดขึ้นโดยนักศึกษาสาขาวิชานาฏศิลป์คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ณ หอประชุมวิชาอัตตศาสตร์ โดยรองศาสตราจารย์มาลินี จุโฑปมา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการวิพิธทัศนาบรมราชจักรี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการจัดการแสดงรายวิชาสนธิศาสตร์ด้านนาฏศิลป์ และการจัดการแสดงวิพิธทัศนาของนักศึกษาชั้นปีที่ ห้า โดยการแสดงประกอบด้วย ห้า การแสดง หนึ่ง การแสดงเบิกโรงชุดอภิวาทบรมราชจักรี ร่มพระบารมีมหาวชิราลงกรณ์ สอง การแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์คืนนคร สาม การแสดงพื้นเมืองสี่ภาค สี่ การแสดงละครลำเรื่องสังข์ทอง ตอนนางมณฑลลงกระท่อม และการแสดงสุดท้ายเป็นการแสดงฟินาเล่ฟ้อนเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมศวรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และปิดท้ายด้วยการถ่ายภาพรวมผู้คนที่เข้าร่วมงานโครงการวิพิธทัศนาบรมราชจักรี